สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Turbo Tune Up จะพามารีวิวรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในตลาดบ้านเรา นั่นก็คือ Nissan Sylphy รุ่นล่าสุดรถคันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของ Nissan ที่ต้องการจับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบความเรียบหรู ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและยังให้ความรู้สึกพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ถ้ามองจากดีไซน์ภายนอก Nissan Sylphy ถือว่าเป็นรถซีดานที่หน้าตาดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan มาพร้อมไฟหน้า LED ทรงเพรียวที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ต กันชนหน้าถูกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายตัวถังอย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถเส้นคมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงลากยาวไปถึงท้ายรถทำให้ดูยาวและหรูหรามากขึ้นตัวรถมีความกว้างและเตี้ยลงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อย จึงให้ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตขึ้น ล้ออัลลอยก็ออกแบบใหม่ขนาด 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับเกรดที่เลือกส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวเชื่อมด้วยโครเมียมกลาง ทำให้รถคันนี้ดูแพงกว่าที่คิดจริงๆ พอเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียม วัสดุภายในถูกยกระดับขึ้นมากแผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุ soft touch ตัดด้วยลายไม้หรือโครเมียม ขึ้นอยู่กับรุ่นเบอร์ท็อปพวงมาลัยทรง V-shape ที่ดูสปอร์ตและจับถนัดมือมาพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ครบครันหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ให้ข้อมูลชัดเจนส่วนกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอระบบ Infotainment แบบสัมผัส ขนาด 8 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ให้คุณภาพดีเกินตัว เบาะนั่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Sylphy โดยเฉพาะเบาะ Zero Gravity ที่ Nissan ขึ้นชื่อว่านั่งสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งคนขับและผู้โดยสาร แถวหลังพื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย แม้จะเป็นคนตัวสูงก็ยังเหลือพื้นที่หัวและขา อีกทั้งยังติดตั้งช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Nissan Sylphy มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 122 แรงม้าแรงบิดสูงสุดราว 155 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ และยังมีโหมด D Step Logic ที่ช่วยให้การเร่งแซงไม่อืดเกินไป ถึงแม้กำลังจะไม่ได้แรงดุดันแบบเครื่องเทอร์โบ แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือวิ่งทางไกลแบบครอบครัว จุดเด่นอีกอย่างของ Sylphy คือเรื่องความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์เล็กและเกียร์ CVT ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 16-18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถซีดานขนาดนี้ และที่สำคัญยังมาพร้อมช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ นุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนได้มั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้า EPS เบาในความเร็วต่ำและหนืดขึ้นในความเร็วสูง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลรู้สึกมั่นใจ ด้านระบบความปลอดภัย Nissan จัดมาให้ค่อนข้างครบเช่นระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ VDC ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับวัตถุในจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยเห็นในคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Altis หรือ Honda Civic จุดแข็งของ Sylphy คือเรื่องความคุ้มค่าความกว้างขวางภายในและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ให้มาเยอะในราคาไม่สูงนัก ส่วนข้อสังเกตอาจเป็นเรื่องกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่แรงเท่าคู่แข่งบางรุ่นที่มีเทอร์โบ แต่ถ้าเน้นความนั่งสบายประหยัดน้ำมันและใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน Sylphy ตอบโจทย์ได้ดีมาก มาดูในเรื่องราคา Nissan Sylphy ในไทยจะอยู่ที่ประมาณ 7.99 แสนบาทไปจนถึงราวๆ 9.99 แสนบาทขึ้นอยู่กับเกรดและออปชั่นที่เลือก ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูแพงเกินราคา ห้องโดยสารที่หรูหราและกว้างขวาง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบและฟีเจอร์ความปลอดภัยจัดเต็ม สรุปเลยก็คือ Nissan Sylphy เป็นรถซีดานที่เหมาะกับคนที่มองหารถสำหรับครอบครัว ใช้ในเมืองก็สบายออกทริปก็ยังนั่งสบายทั้งคันฟีเจอร์ความปลอดภัยแน่นคุ้มค่าเกินราคาถึงแม้แรงไม่จัดแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในทุกวัน และที่สำคัญดีไซน์ใหม่ทำให้มันดูหรูหราพรีเมียมกว่าเดิมเยอะ ถ้าใครกำลังมองหารถซีดานในงบไม่เกินล้าน Nissan Sylphy ควรอยู่ในลิสต์ที่คุณต้องลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ